อ๋อพอดีล่ะเขาเลิกงานเนาะ
แน่ อาจจะเริ่มซานิดนึงด้วยฝนตก
ทางตัวแกงระยองหลาย
ห่วยเรายังสิไปเล่นอยู่ระยองอยู่มื้ออื่น
เออ
ฮะ ระยองมีฝนเหรอ
ตอน
โอ้
ตอนนี้หน้าฝนมันไปหมดแล้วแค่พายุ
ย
ตอนนี้เหลือแต่ มันเหลือแต่แบบปลาปลาย ปลายฤดูร้อนไง
นี่ไงเริ่มเบาลงแล้วไหม
ไหม
เบาแล้วเบาแล้ว
เออเบาแล้ว เบาแล้วเบาแล้ว
มันมากวนเราซื่อๆเดะเดี๋ยวนี้ฝนเนี่ย
โอ้ย
อีหลี
เพิ่นผู้มีรถบ้านแล้ว พอกันใช่แล้วผู้หนึ่งอ่ะ สิรับแล้วเนาะ
พอมาตกกวนคนใหม่คนออกจากห้องซื่อๆอยู่นี่
ช่วงเวลาอีหลีวะ
เฮาดิแต่งหน้าทันบ่
แต่งเลยบ่ เฮ็ดผมไปถ่า
เออพี่จี้อยู่ไส
บ่ตอบ
เก็บยังไม่เห็นเคล็ดลับนางฟ้า
น่าจะ เราฝนอยู่ไสจักที่หนึ่ง
ไปกับปาก
ทักหาแล้ว
ย้านได้เฮ็ดผมง่ายๆอยู่มื้อนี้
เอาคือมีถ้วยก๋วยเตี๋ยวบัดแต่นี่
อ้าวคือมีแบบก๋วยเตี๋ยวบัดเนี่ย
เอา
ข้อยคือบ่ได้กินน่ะ
ปาด
โอ๊ย
มันคืออะไรอ่ะ
ขี้แตกเลยเด้อกินอยู่สองคนน่ะ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเหรอคะ
โอ๊ย
ฮะ อ๋อกระเพาะปลา
บ่กินน้ำดอกพ่อ
บ่แซ่บ มันหลังเวทีไง
มาหนูเขียนคิ้วให้
เต็นท์มันอยู่หลังเวที
มาหนูเขียนคิ้วให้ พี่วันมาหนูเขียนคิ้วให้มาพร้อมแล้วนี่
นี่อุงอิง
ซาร่าเตรียมตัว
อุงอิงเมคอัพเปิดอีกแล้ว
เมคอัพจะเปิดร้านแล้ว
มาพร้อมแล้วนี่มาหันหน้ามา
พี่ซาร่าว่างอยู่เด้พี่ซาร่าบ้านเฮ็ดเขียนหยังอยู่
พี่เขียนแล้วไหม
เดี๋ยวกรีดตาให้
วันนี้ตาสีส้มนะวันพฤหัส
ครับเด็ก
วันนี้ตาสีส้ม
นั้นพี่เขียนคิ้วบ่ตรงกันมาล่ะเขียน
ฮะ
ผูงพระรามหาน่ะมา
คงมาล่ำหา ว่า มันโยกด้วย
เขาแต่งตาเหมือนละสีเด้
มันเป็นลำนางฟ้า
เอาเฮ็ดจังใดฮะมือหวยออกท่าสีหยังสั่น
เขาแต่งตาตามบ้าน จันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพู
วันพระ
เอาบ่บ่มีวันพระ
โอ้ยวันพาจุดเนี่ย
อังคารสีชมพูพุธสีเขียว พฤหัสสีส้ม
เออ
ศุกร์ ศุกร์สีอะไรก่อนสีฟ้า
แต่งยังไงก็ได้ปากต้องแดง
เออ
ให้ตามโค้ดระเบียบ
แต่ยังไงก็ได้
กด
ปากแดงอยู่ไหม
ปากสีแดง
กดคือปากแดง
เนี่ย
อืมแต่บริหารสีตา
ใช่ต้องปากแดงเขาบังคับจะปากแดงไง
สิบ่ได้เริ่มสามทุ่มพุ่นติ
อืม ตอนนี้ก็สองทุ่มสิบสิบหกแล้ว
สองทุ่มครึ่งก็ได้แล้วมั้ง
สองทุ่มสิบหกนาที
สามทุ่มเลิกตีสอง
เอาเป็นหยังคือหิวบ่เซาแท้วะ
แน่
บ่แม่นแม่นแล้วบ่ บ่แม่นอยากกินตำบักหุ่งแล้วบ่
โรคกินข้าวแซ่บนี่มันอันตรายเฮ้ย
<laughs> บ่อันตราย เรากินแซ่บเราก็กินตั่ว ความสุข ความสุขของกะทิ
ไม่ต้องเติมแดงกว่านี้นะ
เบาแล้วนะครับฝนเบาแล้ว
ขึ้นลำได้เลยเดะคันเติมแดงแดง
เหมือนเฮามากวนกินจังใดบุ
เอามาซอยมาให้อุ๋งอิ๋งซอยแต่งให้มา
บ่บ่ได้กลัว
ลำน้ำปลา
เป็นลำนางฟ้า
เคล็ดลับหน้า หน้ากรอบบ่
ทางบ้านบึงตกแล้วอ๋อ
อืมตีกรอบหนา
ตีกรอบหน้า
เคล็ดลับอมหนา
ผมหนา
มันจะบ่ละมุนเลย
แสดงครับผมแสดงครับตอนนี้ฝนก็เบาลงแล้ว
เขาบ่ตีกรอบมันจะบ่ละมุนเลย
เล่นคือเก่าจ้า
มันเศร้าแล้วไปเด้อบัดนี้เด้อเศร้าเด้อ เออ
ขาดยางอีก
ห้องน้ำน้ำก็บ่ไหลแหม เข้าไปแล้วก็ได้ออกมาซื่อเสียดายเงินห้าบาท
เขาเจ้าบ่เปิด เมื่อวานเปิดเมื่อวาน
เมื่อวานน้ำไหลดีมากเลย
ไหลเบิดคืนได้หรอ
พี่ซาร่าใช่ไหม พี่ซาร่าอาบคนเดียวหมดเหรอ
เขาอาบนู่น
อ๋อเหรอ
มันมีเต็นท์อยู่นู่นเขาทำกระโจมไว้ให้อาบ
นี่เขาเขาจัดเต็นท์ไว้ให้เจ้าภาพ
เขาเห็นอยู่ เขาเห็นอยู่ว่าเต็นท์กำลังจะปลิวตอนเขาจอดรถนะ มีผู้ใดอาบน้ำอยู่ข้างในบ่
มี เล่นฟิวคนไปอาบน้ำไม่ได้หัน
ฟ้าเปื่อยใช่ไหม
ก็ เดนเซอร์เดนเซอร์จับเสาเต็นท์ไว้ คอนวอยอาบน้ำปาด ความแข็งแกร่งเนาะ
ความแข็ง
ความแข็งแกร่ง
ไม่เขียนคิวไม่ต้องการหันมานี่เดี๋ยวเขียนให้ ขีดลงอีก
เศร้าแล้วเนี่ยมันเศร้าแล้ว
เอาแล้ว
เขาอีดีเด้
มาเราอยากเล่น
เบิ่งเลดี้อีกเนี่ย
เลดี้บ่นั่นแล้วไปเบิดแล้ว
เลดี้บ่มีแล้วแม่นบ่
แม่น
ว่าพอดีเขาเจ้าเลิกงานที่สันนี่
แม่น
อันอัน อันนี้ไหม โรงงานนี่ไหมจ๊ะ
เนี่ยโรงงานใหญ่เนี่ยโซนี่โรงงานใหญ่
พอดีเลิกงานเนี่ยบัดนี้
ตรงข้ามเนาะ
ได้ตรงข้ามเนี่ยโซนี่เนี่ยโรงงานใหญ่
ดูกันยังไง
นี่ไงดูอันสีฟ้าๆนี่ไง
อันนี้มันลม
นี่ไงมันก็จะวิ่งไง
ใช่ไหมคะ
แล้วอันนี้ฝนอันนี้ฝนทั้งนั้นเลย ไปแล้ว
แต่ละบ้องบ่เป็น
นี่เด้เบิ่งอันสีฟ้าๆนี่เด้มันสิแล่นนี่เด้มันเมฆมันสิแล่น ตกแล้วมันก็จะหายเลย ของเรานี่โดนบ่ ตอนนี้แม่นตอนนี้
เอาน้ำสาวขาเลาะ
เลดี้มี
เป็นหางซื่อ
มีนิดนึงปล่อยๆ
แม่น ใกล้ๆเรา
ไงครับผมภาพเสียง
หลังจากนี้ก็ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ชัดเจนอยู่ไหมครับ
ไม่ดีดีเด้
บ่รู้คือกัน
เอา
บ่พัดมาอีก
โทรหาเดี๋ยวนี้ ผู้ใดเป็นคนดิวน้องฝนมื้อนี่ ผู้ใดเป็นคนดิวน้องฝนมา
นี่เด้
ฮะ
อะไร อาบน้ำแต่งหน้าแต่เช้า
ปาดเป็นหยังคือบ่เฮ็ดชีวิตคือปกติ ต้องหมกไว้ก่อน
ไม่แล้ว
เพราะว่าปกติกูสิตื่นกับหกโมงแรง
มงไว้ก่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบลีกินยานเฮากินน้ำเบิ่ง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 
เออ
<laughs> อันอิหยังเกาะกระเพาะปลา ป๊าด
เสร็จแล้ว
โลกมันก็ยังมีคู่ เขาผู้ละขันคู่ยามสา คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่